โอเค เอาใหม่ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับหญิงที่ช่อง yiingtara นะคะ วันนี้เห็นเราแต่งหน้าแบบเป็นไง ตาแดง จมูกแดง ปากแดง แดงทั้งหน้าอย่างนี้แน่นอนเป็นเทศกาล ตรุษจีน <laughs> ล้อเล่น <laughs> เป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะ วันนี้นะคะหญิงมีลุคแต่งหน้าเป็นแต่งหน้าลุคแบบไปปาร์ตี้คริสต์มาสกับเพื่อนนะคะ หรือว่าจะแต่งไปถ่ายรูปเล่นก็ได้นะทุกคน อันนี้คือแต่งง่ายมากนะคะ แล้วก็มีความแบบว่า glitter แฟนซีต่างๆนะคะ ก็คลิปนี้แต่งง่ายมาก ถ้าอยากรู้ว่าแต่งยังไงนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ โอเค กลับมาที่หน้าสดกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยหญิงจะทำการลงคอนซีลเลอร์ไปที่ใต้ตาเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ใต้ตาคล้ำมาก แล้วต่อมาเราจะมาลงรองพื้นกันนะคะ นี่ใช้เป็นของ2ตัวนะคะ ก็ของ Cathy Doll กับของ Q Paste นะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะลงแป้งนะทุกคนวันนี้ใช้เป็นลิปเอามาทาแก้มก่อนนะคะวันนี้ใช้ของสมูโตะนะคะ Velvet Lip อันนี้ใช้เป็นเบอร์ 01 นะคะ Sweet Coral เอามาลงเป็นแบบเบสแก้มนิดนึงก่อน แล้วก็เอามา ป้ายตรงจมูกนิดนึง เราจะสร้างหน้าหนาวปลอมไปด้วยกันนะคะ <laughs> คริสต์มาสมันก็ต้องหนาวหน่อยใช่ปะก็แบบจมูกแดงๆนิดนึง แม้มันจะหนาวปลอมก็เถอะ นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาทาแป้งกันนะคะ นี่ใช้เป็นของ 4U2 นะคะ ถึงจะทำการลงแค่บริเวณแบบว่าที่มันมันๆนะ แล้วต่อมาเราก็จะมา contour หน้ากันนะทุกคน ต่อมาเรามาเขียนคิ้วกันเลยนะคะหญิงจะใช้เป็นอายแชโดว์สีน้ำตาลเหมือนเดิมนะทุกคน อันนี้ เอามาเขียนคิ้วเลยนะคะ มาต่อกันที่งานตานะทุกคนวันนี้หญิงจะใช้ palette อันนี้นะคะ ถูกและดีนะคะของ ดิกาลูโคโควีนัทนะคะ อันนี้เดี๋ยวหญิงจะทำคลิปรีวิวแยกเอาไว้ให้อีกคลิปนะ แต่ถ้าตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่จะรีบมาลงให้ดูนะคะ สีแรกที่เราจะใช้เราใช้สีน้ำตาลอันนี้เลยนะทุกคนให้ทั่วเบ้าตาเราเลยนะคะ โดยเราจะเว้นกึ่งกลางตาเอาไว้นะ บอกเลยว่าวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะแต่งตายังไงเลยนะคะ ก็คือ ลองแต่งไปก่อนละกันเนอะถ้าได้ออกมาเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนั้นเลยนะ <laughs> แล้วต่อมาเราจะใช้เป็นสีแดงอันนี้นะคะ เอามา ทาบริเวณ ข้างหลังตาเนี่ย ขึ้นไปเลย สีต่อมาที่เราจะใช้นะทุกคนเราจะใช้เป็นสีอันนี้นะ เป็นออกแบบว่า glitter ชมพูอ่อนๆนะแล้วทุกคนทาบริเวณข้างหน้าที่มันเหลือเนี่ย แล้วเราก็จะกลับมาใช้สีแดงเดิมนะในการเอามาทาใต้ตาล่างนะคะ ต่อมานะทุกคนเราจะมากรีดตากันนะคะวันนี้จะใช้เป็นอายแชโดว์เหมือนเดิมในการกรีดนะวันนี้เราใช้เป็นสีน้ำตาลใน palette เดียวกันเลยนะคะเอาเป็นสีน้ำตาลอันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่หญิงรู้สึกว่าข้างหน้าที่เป็นบริเวณ glitter ของเราอ่ะมันค่อนข้างเบาไปนิดนึง ฉะนั้นหญิงจะกลับมา ใช้ อันนี้นะคะ แต่เป็นสีใหม่นะ ตอนแรกเราใช้สีนี้นะ อันนี้เราใช้สีนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ glitter สีเดิมนะทุกคน เอามาทาบริเวณหัวตานะคะ จากนั้นเราก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยค่ะ หญิงจะใช้ glitter ที่เขามีมาใน palette เดียวกันนี้นะคะ เอามาติดบริเวณใต้ตาล่างแล้วนะ นี่ ก็นี้เป็นกากเพชรที่เราซื้อมานะทุกคน เป็นแบบ กากเพชรเม็ดใหญ่ๆนิดนึงนะ เราจะเอามาติด ต่อมาเรามาปัดแก้มกันนะทุกคน เราก็จะมาใช้นี้กันนะคะ ก็คืออันนี้ของ 4U2 นะคะ สี M2 I Miss You นะทุกคน เป็นสีนมๆแบบนี้นะ เอามาปัดบริเวณที่เรามีการแบบว่าลง ลิปสติก เป็นแก้มไปก่อนหน้านี้แล้ว หนาวยัง ยัง เอาอีก แล้วก็มาทาลิปกันต่อนะทุกคน เราจะใช้เป็นลิปอันแรกที่เราได้มีการลงแก้มไปนะคะ อันนี้ใช้สีเดิมเลยนะทุกคน 01 เนี่ย เอามาลงเป็นแบบ ให้ทั่วปากก่อนเลย จะออกเป็นสีแบบชมพูนิดนึงเนาะ จะจาม ทุกคนไม่ได้เป็นโควิดนะจ๊ะ เป็นภูมิแพ้ ซึ่งคนที่เป็นภูมิแพ้ในอากาศแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ อย่ากังวลว่าเป็นโควิดนะจ๊ะ <laughs> โอเค อย่างที่บอกว่าปากเรามันเป็นสีแบบว่าออกชมพู แต่ว่าคริสต์มาสมันคือสีอะไร สีแดงนะจ๊ะ ฉะนั้นเราจะมาใช้สีอันนี้เพิ่มนะคะ เป็นของโอไมตินนะทุกคนสี 09 นะคะ จะออกเป็นสีแดงๆนิดนึง เราจะมาทาบริเวณข้างในปากเรานะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ทุกคนนิดเดียวจะจบละขอเติมจมูกนิดนึง มันควรจะแดงมากกว่านี้หน่อยๆนะคะ ไม่ได้เป็นโควิด บอกอีกรอบนะจ๊ะ ลุคเราก็จะเป็นประมาณนี้ ปิดคลิปไม่ได้ <laughs> ลุค โอเค เอาใหม่ ลุคเราก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามา finish look กันค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับลุคนี้นะคะหนีไปทำผมแล้วก็ติดกิฟต์ติดแบบพวกเพชรมาเพิ่มนะคะ เพื่อแบบเพิ่มความสนุกสนานให้มันยิ่งขึ้นนะคะ กับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ยังไงวันนี้หญิงลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ